แต่ท่านสื่อมวลชนอย่าเพิ่งกลับนะครับเพราะว่าผมแถลงสักครู่เดียวนะครับแล้วก็จะต่อด้วย คุณพิชิตชื่นบานนะครับผู้สมัครสส บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย และทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วย โฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์จะได้มาแถลง ต่อจากผมเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นก็ รอสักครู่เดียวนะครับ ผมขออนุญาต เริ่มต้นนะครับแถลงในประเด็น สถานการณ์การเมือง 3-4 เรื่อง 3-4 ประเด็นด้วยกันนะครับวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับ 11 มกราคม 2557 เป็นเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมซึ่งทุกปีนั้น ก็นัดหมายรู้กันว่าเป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับ ผมจึงอยากตั้งข้อสังเกตว่า วันเด็กปีนี้ครับกปปส.โดยมีเลขาก็คือเทพเทือกเนี่ยนะครับ ได้ทำให้ดัชนีความสุขของเด็กไทยเนี่ยลดลงไป โดยทุกปีนั้นรัฐบาลก็จะจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งวันนี้ พรรคเพื่อไทยก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆหน่วยงาน ที่ยังคงจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆสำหรับเด็กไทยของเรา แล้วก็ขอแสดงความเสียใจเสียดาย กับบางองค์กรบางหน่วยงานที่ไม่สามารถ จัดกิจกรรมวันเด็กได้นะครับ ซึ่งงานวันเด็กแห่งชาตินั้นก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากองค์การสหประชาชาติ ที่จะกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนในโลกนั้นให้ความสำคัญกับเด็ก เพื่อจะทำให้เด็กนั้นได้รับการหล่อหลอมเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเป็นอนาคตของชาติ ในภายภาคหน้า แต่วันเด็กปีนี้ครับ น่าเสียใจน่าเสียดายที่เด็กไทยนั้นกลับถูกคุกคาม และก็ริดรอนสิทธิ์ จากกลุ่มอันธพาลป่วนเมืองนะครับ ที่เรียกตัวเองว่ากปปส.หรืออาจจะรวมถึงคปท.ด้วยก็ได้นะครับ ในการที่ ปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลจนไม่สามารถจัดงานวันเด็กได้ ท่านสื่อมวลชนคงจำได้นะครับว่าทุกปีนั้นเด็กๆทั่วประเทศต่างรอคอยที่จะได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ในทำเนียบรัฐบาล ก็มาเข้าแถวเข้าคิวกัน แต่ปีนี้ครับ ทำเนียบ ไม่ได้จัดงานวันเด็กอันเนื่องจากว่าถูกปิดล้อมดังกล่าว เก้าอี้นายกก็คงไม่ได้นั่งแล้วครับ ถ้าจะนั่งก็ต้องไปนั่งเก้าอี้นายสุเทพซึ่งเป็นเก้าอี้กลางถนนราชดำเนินแทน ซึ่งก็คงไม่มีใครอยากจะนั่งนะครับ จึงขอตั้งข้อสังเกตว่าการที่กปปส.ได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินั้น เป็นการแก้เกี้ยว หรือเป็นความพยายามที่จะหาประโยชน์จากการใช้เด็กเป็นเครื่องมือทางการเมือง นำพาเด็กๆนั้นไปซึมซับความรุนแรง ไปบ่มเพาะความเกลียดชัง เหมือนกับการเอาผ้าขาวไปแต้มไปทาด้วยหมึกสีดำ ซึ่งน่าเสียใจและน่าเสียดายนะครับ ที่วันเด็กปีนี้เป็นวันเด็กที่ไร้ความสุข ความจริงก็ตั้งแต่ปีใหม่แล้วครับที่ความสุขของคนไทยลดลงแล้วก็มาถึงวันเด็กที่ความสุขของเด็กไทยก็ลดลงด้วยนะครับจากฝีมือของ นายสุเทพและกปปส.ทั้งที่ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นก็ได้ให้ของขวัญวันเด็กนะครับโดยการมอบคำขวัญวันเด็กปี 57 ไว้ดีมากนะครับก็คือกตัญญูรู้หน้าที่เป็นเด็กดีมีวินัยสร้างไทยให้มั่นคง แต่ผมเนี่ยอยากจะขอฝากคำขวัญวันเด็กในเวอร์ชั่นของผมเนี่ยนะครับไปให้นายสุเทพเป็นการเตือนสติด้วยหลักคำขวัญวันเด็ก4หยุดด้วยกัน หยุดแรกก็คือหยุดปิดเมืองปล้น หยุดจับคนกรุงเป็นตัวประกัน หยุดกดดันทหารให้ปฏิวัติ หยุดนัดเดินสายไถตังเด็ก นี่ก็เป็นคำขวัญวันเด็ก4หยุดที่ขอฝากไปถึงนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ